เอานะครับตอนนี้พี่ลุงโตกล้องใหญ่เลยนะครับนะ รอชมกับรอชมกับปลาเลยครับ ออกอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ออกอย่างเดียวเลยดึงไม่ก้าวครับตอนนี้
แต่ว่าตาเวทใหญ่ใช่ไหมเติม
แต่เป็นไงได้ไงกัน
อ๋อได้ใหญ่ไม่ปลื้มกันนะ
ไม่ไม่ได้
แต่มันเป็นไรเอ็นใช่ไหม
มันนั่นเป็นไรอินเดียว ไม่ก้าวเลยครับตอนนี้ตรงเล่นจ่าจ้าอย่างเดียวเลยตอนนี้เล่นไปเลยครับพี่ลุงตอนนี้ อืมตาก็ง่ายเลยครับ
พี่ที่มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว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 
มาเร็วครับมาเร็วครับมาเร็วครับผมก้าวเร็วก้าวเร็วตอนนี้ก้าวเร็วเล่นในเหนื่อยไปก่อนลุง
แล้วมดอ่ะเล่น
พี่ที่ได้ได้เอ็นเราหรือว่าก่อน
เล่นมันได้โตไปก่อน
เล่นในเหนื่อยไปเลยลุง
เอาเลย
ปลาเบน
ปลาปลาจงมง
จงมองดีเดียวโอ
จองมอง
้
ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้
ย
จงมงต่อตาว่าอะไรมันก็ปืน
เอ้ ย เอ้ย
เดี๋ยววันวับเรือเดี๋ยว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 
โอ้ย
เอาหยกหยกซ้ายมาด้วยเสือ
ยกมาเลยยกมาเลยครับพี่ลุง
หยกเห็นไหม เตะหยกไอ้เปียกสิ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเตะออกเตะออก
ตามเลยนะครับตามเลยโอ้โห
อ้า
สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อย่าล่างอย่าล่าง
จัดเจนจัดเจนจัดเจน
อย่าล่างอย่าล่างโอ
โอ้ เขียว้ต่างหน้าต่างหลัง
ย
เอ้
เลย
ยจัดเจนเลยครับสุดยอดสุดยอด
อย่าล่างอย่าล่างนั่นนัด อ่ะอ่ะอ่ะไอ้เตี้ยเอาไอ้นั้นจับก่อนที่เอามีจับก่อนที่
ได้เลยครับพี่น้องได้เลยโอเคเกนี้นะคนนะ
มัน